ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาสั่งการตำรวจไปเอาผิดกรณีสมาชิกสภาเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับจัดงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งก่อนที่จะติดโควิดในเวลาต่อมาและล่าสุดก็พบผู้ติดเชื้อในกลุ่มนี้แล้ว ยี่สิบ กว่าคนครับ กรณีพบคลัสเตอร์สมาชิกสภาเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาจัดงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งทำให้มีผู้ติดโควิดนะครับ ล่าสุดวันนี้พบผู้ป่วยในคลัสเตอร์ดังกล่าวเพิ่มอีก หก คนรวมทั้งหมด ยี่สิบหก คน นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบหมายให้ตำรวจภูธรจังหวัดพิจารณาว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายกรณีฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด นอกจากนี้ได้กำชับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับย้ำให้ประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติตามข้อสั่งการคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากเคหสถานและห้ามรวมกลุ่มเกิน ยี่สิบ คนครับ